สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไป ตกหลุมรักตัวเองให้แบบสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าณสถานการณ์ปัจจุบันนี้คือโควิดยังอยู่กับเราอีกยาวนานนะคะ ถึงมันดูเหมือนจะว่าเออเงียบหายไปแล้ว แต่ว่ามันยัง มันจะเออจะต้องผุดขึ้นมาอีกแบบนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกก็คือเราต้องทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงสมบูรณ์มีมวลพลังที่ดี มวลพลังที่ดีก็จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ เราใส่ความรู้สึก ที่ดีๆเข้าสู่ร่างกาย ทำร่างกายของเราให้คือบริสุทธิ์ เมื่อร่างกายของเรา บริสุทธิ์ มันก็จะมีคลื่นพลัง ที่ดีคลื่นพลังที่สูงคลื่นพลังที่สูงก็จะเป็นมวลพลังที่มันหนาแน่นใช่ไหมเออเมื่อเราไป ปะทะกับ ไม่ว่าจะเป็นอากาศหรือผู้คนที่เราอาจจะได้สัมผัสจากตรงนั้นใช่ไหมมาปะทะเราสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ไม่สามารถเข้าถึง เราได้ ง่ายใช่ไหมเพราะฉะนั้น การที่เราบอกว่ารักตัวเองหรือการตกรักหลุมหรือการตกหลุมรักตัวเองนั้นมัน มันก็จะต่างกันคำว่ารักก็คือรู้สึกรักก็คือแค่รักนะแต่ถ้าเกิดว่าเกิดการตกหลุมรัก ตัวเองเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเหมือน มวลพลังหรือความรักมันจะต้องแบบทุ่มแบบเต็มที่อะ บางครั้งอะเหมือนหมอภาเองก็เคยมีความรู้สึกนะว่าเอ๊ะจะรักอย่างไรตัวเองให้แบบสุดๆอะไรฮะ เราลองคิดและจินตนาการหรืออาจจะเคย เจอนะเหตุการณ์ที่บอกว่าเราได้รู้สึกเหมือน รักหรือตกหลุมรักใครสักคนเนี่ยแบบสุดซึ้ง จากหัวใจของเราอันบริสุทธิ์เนี่ยใช้เรามอบให้กับเขา เมื่อเรามองเห็นเขาใช่ไหม เราก็จะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเขาอะเป็นความรักเป็นสิ่งที่ดีงามไปหมด แม้กระทั่งพูด หรือเห็นหรือได้ฟังอะไรจากตัวบุคคลของเขาอะเราจะรู้และเข้าใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารการกินการชอบไม่ชอบอะไรเนี่ยเราจะรู้หมด เอ่อแบบนั้นล่ะเราเอาความรู้สึกตรงนั้นอะ เข้ามาสู่ในตัวตนของเราดีกว่าเพราะว่ามันจะสร้างพลัง ที่เอ่อที่ดีงามให้กับตัวเรา พลังตัวนี้จะทำให้ เราสุขภาพแข็งแรงผิวพรรณหน้าตาของเราคือจะสมบูรณ์การเกิดออร่าที่เปล่งประกายได้อย่างชัดเจนนะค่ะ ลองทำนะพอพาคือว่ามันเป็นสิ่งที่ดีและมันเป็นเกราะ เอ่อคุ้มกันของเราในระยะยาวใช่ไหม เราก็อาจจะแบบเหมือนก็ทำทุกอย่างปกติที่ว่าจะต้องใส่แบบ เอ่อไม่ใช่ว่าร่างกายแข็งแรงแล้วก็จะปล่อยปละละเลยนะเราก็ยังทำหน้าที่ปกติในการที่จะป้องกันตัวเองอยู่แล้วนะแต่สิ่งเนี้ยหมอภาคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญ ที่เราจะต้องเอาความรู้สึกหรือใช้ ความเอ่อความรักที่บริสุทธิ์อะ เป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตเลย เราจะต้องอะไรออกจากความวุ่นวายอะไรต่างๆเข้าสู่ในการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายสบายๆจริงๆอะชีวิตของคนเรานะมันมันเกิดมานะก็เพื่อชีวิตที่เรียบง่ายสบายอยู่แล้ว แต่ตัวของเราเนี่ย เอ่อพยายามที่จะออกสู่โลกภายนอกใช่โลกภายนอกมันมีแต่ความวุ่นวายนะ บางครั้งล่ะ เราหนีไม่พ้นเราจึงต้องสร้างเกาะภายในจิตใจของเรา ให้เข้มแข็งให้โปร่งโล่งสบายเข้าไว้ ถึงจะเกิดสถานการณ์ที่มันมีแบบเมื่อทั้งในเรื่องของเอ่อโรคระบาดต่างๆความวุ่นวายอะไรต่างๆที่ว่ามันทำให้เรารู้สึกแย่แต่ตัวเรา ก็จะยังรู้สึกเหมือนสบายๆอยู่นะค่ะและเราก็ต้องนะออกจากความ ขัดแย้งหรือตัวกูของกูใช่ไหมไม่ใช่สิ่งนั้นสิ่งนี้ เรามักจะชอบคิดว่า เอ่อ สิ่งสิ่งเนี้ยอ่าบ้านเป็นของเรารถเป็นของเราเสื้อผ้าเป็นของเราเนี่ย เรายังมีความคิดอย่างนั้นอยู่ เมื่อใครหยิบเอ่อหยิบไปหรือใช้ใช้จ่ายเอาไปใช้ในส่วนตัวของเขาอ่ะคุณจะรู้สึกว่าไม่มีความสุขละคุณรู้สึกกระวนกระวายเพราะสิ่งนั้นคือของคุณเนี่ยก็เราต้องปลดปล่อยสิ่งเหล่านี้ออกจากจิตใจของเรานะและเข้าสู่ในเรื่องของการปองดองนะการปองดองก็คุณก็จะได้พลัง มันก็จะเกิดความรักภายในจิตของคุณเหมือนกัน เอ่อคุณเชื่อไหมคะว่าทุกอย่างอะ เมื่อเกิดเหตุการณ์ หรือโอกาสที่มันมันแย่ๆแล้วมันมักจะ มีสิ่งที่ดีให้เสมอก็เหมือนกับว่า เมื่อฝนตกใช่ไหมหนักๆบ้างหลังฝนตกมันก็จะมีเหมือน ฟ้าสางใช่ไหมแล้วก็จะอาจจะมีสายรุ้งหรืออะไรสวยงาม นะเนี่ยคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น เราต้องสร้างสถานการณ์ นะทุกอย่าง ให้มันดีขึ้นกับตัวของตัวเอง ใส่ความรักเข้าสุดให้สดจิตของตัวเองและ เอ่อเหมือนแบ่งปันออกไปแค่นี้แหละค่ะเพียงทำความเคยชินกับการที่เราเคยทำใช่ไหมนึกได้มีสติได้ก็ทำทำ มันก็จะกลายเป็นอุปนิสัยของเรานะ เมื่อเป็นอุปนิสัยแล้วมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเออสันดานในจิตใจของเราเป็นสิ่งสันดานที่ดีงามเงี้ยมันไม่ไปไหนแล้วค่ะเพราะมันเข้าไปจากข้างใน คำว่าสันดานมันก็คือเข้าไปสู่จิตใต้สำนึกหรืออาจจะถลำลึกเข้าไปในจิตวิญญาณคือ ใครไม่สามารถที่จะทำให้คุณรู้สึกถึงความทุกข์ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น จงตกหลุมรักตัวเอง แบบสุดๆนะ แบบที่ไม่เคยรักใครมาก่อน นะคะ แล้วเราจะ ผ่านพ้นวิกฤต ไปด้วยกัน ด้วยตัวของเราเอง รักนะคะจากใจค่ะ บ๊ายบาย